เอาละ หาฮอก่อนเลย
Affirmative พอเลยไปทำ quest ทำ quest
ไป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 
ฮะหกร้อยห้าสิบไป
ไป go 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 go
go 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 โอโอ
go go go
from the door from the door
move move
โอโอพี่พี่โอโอหลายตัวหลายตัว
move move move
เดี๋ยวเป็น sniper ข้างนอกให้ พี่เมฆ
อ้ายกูโดนฮอระเบิดไซ
พี่เมฆ มี โอ้ผมมีเรื่องสารภาพ
อะไรเหรอ
กูลืมกดกลางลงคอหัก ลง
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเกาะก่อนขอเกาะก่อน เกาะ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 
ดูในแผนที่พี่มันจะมีกล่องค้นหากล่องเป้าเฮ้ยมีมา ก่อแตกร่วง ก่อแตกเจ็บ เจ็บแล้วเจ็บแล้วข้างบนข้างบนข้างบนร่วง
เดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้มีทางนี้มี
ร่วงสองพี่ข้างบน headshot เรียบร้อยร้อยเมตร
โอ
เรียบร้อย้เอาสอง
ย ข้างบนมีหนึ่งข้างบนมีหนึ่ง
เออผมฆ่าให้ไปแล้วสามตัวพี่
โอ้โหแม็กเทน
อยู่นี่ โอ๊ยโดนโดนหลังแล้วพี่เมฆโอ้โดนหลังแล้ว
มาแล้ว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 
เออ ปืนกูโกงไม่โกงอ่ะสามสามหัวภายในสองแม็กพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่คุยไม่คุย
สองร้อยเมตรอะพี่แบบยังเก่งอะครับพี่ไม่มีข้างหน้าตัวนึง ข้างหน้าตัวนึงข้างหน้าพี่ลองด้วย เดินเดินไปเดินไปข้างหน้าอีกนิดนึงจะถึงละมันมันอยู่มันอยู่ชั้นล่างพี่ มันยิงผมตาย
โอ้โอ้
สู้ๆเขานะผมทำ
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมมีสองทาง
quest ไม่นะ โอ้ย
โอ้โห จบเลย อย่างวะโดนทิ้งเฉย
เฮ้ยมีคนยิงกันนะผม
เดี๋ยวเพิ่งเพิ่งไปนึง กำลังไปกำลังไป
ดาวหนึ่ง
กำลังไปกำลังไปกำลังไป โอ้โห โอ้โกงเกิน
เหี้ยเอ้ยเจ็บ
ไอ้ปืนไอ้ปืนพกคู่นี่โกงเกินแม่งโดน
โกงโกง
แม่งโดนแค่ไม่กี่นัดก็ตายแล้ว
แม่นแล้ว
ยิงมั่วๆกูยังตายเลยโกงเกิน
มันเป็น double damage ไงเพราะมันเป็นคู่
ถึงจะเป็น burst ก็เหอะแต่โกงเกินไปว่ะ ยิงแบบไม่เล็งเลย ยิงซะไม่เกรงใจ เอ เค กูเลย ช่วยด้วยช่วยด้วย
มาไวมาไว
อ๋อ ปืนพกมึงขี้โกงชิบหายเลย
โกงจริง แต่สู้ระเบิดไม่ได้ อ่ะ
มากูใช้บ้างดิปืนพกเนี่ย เล่นเหลือเกินอะไรโกงๆอ่ะ
เออ เอาเลยเลยเอาให้ล็อกไปเลย
หืม อยู่ไหนอีก
เฮ้ยมันมาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว โกงว่าหรอแต่มึงสู้ปืนไรเฟิลไม่ได้หรอกเว้ย
อืม
หืม
อยู่ข้างล่างพี่ปะ มันอยู่ข้างล่างพี่มันอยู่ข้างล่างพี่
อ๋อได้ได้ได้
I see movement.
อยู่ข้างบนพี่ปะ มึงอ่ะปืนมึงเองนี่แหละเอา
ฝนตก
เล่นนัก โกงนักไม่ใช่เหรอ ได้ใจเล่นแล้วได้ใจ
I see movement.
พอเล่นปืนโกงหน่อยแล้วได้ใจ โดนเองบ้างเป็นไงล่ะ
I see movement.
โอ้ยเฮ้ย โดนเจ็บ
โดนเองบ้างเป็นไง โดนเองบ้างเป็นไง
I see movement. I see movement. I see movement.
แต่ไม่ไม่ไม่มันมีมันมีตัว อยู่รถไฟอยู่ที่รถไฟ มีตัวอยู่ที่รถไฟครับเราที่โบกี้รถไฟ
ติดอะไรนะ
หลังหลัง เว้ยเลย เว้ยเลย
หืม
เออเจ็บ
อ่ะโดนเองบ้างเป็นไง นั่นแหละสมหน้า
เจ็บ
ของขึ้นแล้ว โมโห
Deep breath, you'll be okay.
โอ้
Take the pain, you're fine.
เฮ้ยบนหอคอยบนหอคอยเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
เห็นแล้วเห็นแล้วบนหอคอย
เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ เว้ยเนอะมึงเป็นตำแหน่งตุ้มอ่ะ
หืม โอ้โอ้โอ้ไอ้เหี้ยหลังหลัง
เออผมออกไม่ได้ หลังไหนหอคอยเหรอ
ทางโน้นทางโน้น ช่วยด้วยช่วยด้วยเพื่อน
ผมช่วยเองผมช่วยเอง
โอ้โห
โอ้ย
ต้องหนีต้องหนีจากตรงนี้ว่ะ มันยิงเอายิงเอา
มุมไม่ค่อยดี
มี quest quest ไอ้ quest เราจะขึ้น หา quest ยังไงเนอะอโด
ก็เก็บป้ายก่อนแล้วมันแล้วมันก็จะขึ้นเป็นสีทองให้เราไป
ป้ายอยู่ตรงไหนอ่ะ
ดูแผนที่มันจะสีเทาเห็นไหม
อ๋อมันจะสีเทาอ๋อเจอละ
มันไม่บอกมันบอกแค่ว่า
อ๋อโอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อ๋อโอเคจะได้รู้หน้าที่สักที ทีนี้ก็วิ่งหาป้าย อยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งนี่ไงเจอแล้วโด ไป
เก็บมา
เก็บมาแล้วเก็บมาแล้ว
นั่นแหละ เข้าไป
ไปไป
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
Found a ride here. I'll drive.
ไปไป มาแล้วมาแล้ว
เพื่อนไม่มาช้ากูไปแม่งเลย ไปลง หาของหาของสามชิ้น มันจะเป็นกล่อง อยู่ชั้นบน
เออ อยู่ตรงไหนวะเนี่ยวิ่งหาแต่เก็บวิ่งหาแต่เงินโอเคเนาะ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้ว
I copy.
ไปขึ้นรถพี่ขึ้นรถ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Vehicle here. I'll drive. I'll take passenger.
รอ
โอ้โหอันดับสาม
ตอนแรกมันเป็นที่หนึ่ง ตอนแรกอะอยู่ที่หนึ่ง แต่เหมือนเหมือนเหมือนกับไอไอไอที่สองกับที่สามมันยิงกันแล้วแบบที่สองน่าจะชนะแล้วก็เก็บของที่สามมาก็เลยขึ้นที่หนึ่งแทน
โมโหเว้ยกำหมัดชิบหายเลย
ดูโอ้โหของจริงวะโคตร
แต่โด
นะ
ยิงอยู่นั่นแหละเดินมาแค่แป๊บเดียวปรัดปรัดกูตายเดินมาแค่แป๊บเดียวปรัดปรัดกูตาย
อยากได้พกคู่คือพี่ต้องเล่นปืนพกไปเรื่อยๆกระบอกนั้นๆไปเรื่อยๆพี่แล้วมันแล้วมันจะ เมื่อเมื่อถึงเลเวลแล้วมันจะให้เป็นสองกระบอกแทน
บ้าบอเลยแม่งเดินแค่เดินผ่านแบบปรัดปรัดตายโอ้โห ขี้โกงเกิน
มันเป็น มันเป็นพวกคนมันเป็นพวกคน
อย่างนี้ปืนอื่นก็ไม่ได้เล่นเลยดิอย่างนี้ปืนอื่น เห็นหน้าก็ปั๊บปั๊บจบปั๊บปั๊บจบบ้าหรือเปล่าเธอ เกินไป
อืมปกติ ผมชินแล้วตกปืนพวกนี้
อืม